ดีใจมากได้เจอพี่ๆทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอนานมากๆ แล้วก็มันไม่ได้เจอคนเยอะขนาดนี้มานานมากอะดูแบบคือเราก็ตื่นเต้น
กับแฟชั่นโชว์วันนี้ล่ะคะ
ตื่นเต้นครับ ผมก็ ไม่ได้ไปมาตั้งนานแล้วเนอะคือแบบไม่ได้แต่งตัวนานมากแล้วด้วย
วันนี้ก็เลยจัด
ก็เลยทำเยอะหน่อย
มาลุคใหม่เลย
ใช่แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะประเทศไทยได้เป็นเกียรติในการ เป็นสถานที่ได้ host แฟชั่นโชว์ซึ่งถือว่าเหมือนเป็น status หนึ่งของเมืองไทยว่าเราเป็น landmark ด้านแฟชั่นกันใน region ของเราก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมาก
เป็นไงบ้างคะกับลุควันนี้ของเรา
ครับ
ดูแบบแปลกตา
เราแปลกอยู่แล้วเนาะ
ก็มา
ฟรุ้งฟริ้งมาก
มันเก็บกดหรือยังไงเนี่ย
ไม่ได้แต่งมานานด้วยแหละ แล้วก็ชุดมันก็มาเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่า เราก็อยากให้เกียรติกับดีไซเนอร์ที่เขาเพิ่งเสียไปนะ คืออย่างคอลเลกชันนี้ก็เป็นเรื่องความฝันเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคได้มาใช้จินตนาการกันแล้วกันแต่งให้มัน เยอะที่สุดที่จะเป็นไปได้
อันนี้เราดีไซน์เองเลยเหรอ
เองเลยใช่ไหม
คือเขาก็มีทางทีมทางทีมของ LV เนาะเขาก็ดูชุดมาให้เราก็โอเคเอามาประยุกต์ต่อเอามา apply ต่อว่าแบบโอเคทีมของเราทำอะไรได้บ้าง
ก็เข้ากับตัวเองอยู่
ก็พยายามทำให้มันเหมือนตัวเองให้ได้มากที่สุดใช่
จะมีแบบไปดูแฟชั่นโชว์อะไรข้างนอกมากขึ้นไหมคะหลังจากประเทศเปิด
ก็เพิ่งได้เดินทางบ้างครับ ก็ไม่ค่อยชินเหมือนกันงงๆเหมือนกัน ก็คงมีบินไปบ้าง
ที่มีได้บินออกไปต่างประเทศบ้างแล้ว
เพิ่งไปมาครับไป ก่อนนี้ไปอยู่อเมริกามาครับ แล้วก็ ไปอังกฤษมาครับแล้วก็
ก็เป็นหลายประเทศแล้วเหมือนกัน
ก็รอบเดียวไปมัน
ไอ้
รอบเดียว
คุ้มเลย
เป็นไงคะช่วงที่ผ่านมาพี่ก็หายไปเลยเหมือนกัน
ก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็เป็นงานถ่ายเยอะอะครับ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ออกมาสองเรื่องเนาะมี ใจฟูสตอรี่มี อีกเรื่องหนึ่งกับทาง GDH เนาะก็คิดว่าปีนี้น่าจะได้ดูกันทั้งสองเรื่องแล้วก็ยังมีโปรเจกต์อื่นที่ถ่ายยังไม่เสร็จอีกครับมีทั้งซีรีส์มีทั้งละคร ช่วงที่ผ่านมาก็คือ
แต่ก็ทำงานอยู่ตลอด
ใช่อย่างเดียวเลยใช่
แบบลุคก็แบบเหมือนดูตัวลุกขึ้นเหมือนกัน
ก็ออกกำลังกายเยอะมากช่วงที่ผ่านมาก็แบบ พอมีเวลาว่างเยอะแหละ เราก็แบบวิ่งเยอะ เวทเยอะ
ตั้งใจฟิตให้มัน ใหญ่ขึ้น
ก็พยายาม แต่ยากเหมือนกันนะกว่าจะขึ้นเนี่ยก็กินเยอะอยู่
ขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว
นิดเดียวเลยอะครับมันขึ้นมามัน2-3 โล
แต่เราอยากได้มากกว่านั้นเราอยากได้มากกว่านั้น
ใช่ คือพอไปเมืองนอกมาตอนเราไปเจอแบบฝรั่งรู้สึกว่าเราดูเป็น
ตัวเล็ก
ตัวเล็กมาก
ตัวน้อย
เพิ่มแล้วกันวะ
แต่ไม่ได้แบบว่ามีโปรเจกต์เพื่องานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อตัวเอง
ก็เพื่อตัวเองล้วนๆเลยผมว่าแบบก็เดี๋ยวนี้นักแสดงมันเหมือนนักกีฬามากขึ้นอะผมว่านะคือเหมือนกับว่ามันไม่มีเวลาได้พักอะคือเหมือนกับว่าพอถ่ายจบปุ๊บต้องเริ่มเรื่องต่อไปเลย เราก็ต้องดูแลร่างกายให้เราพร้อม
happy ไหมคะช่วงนี้
ก็ดีนะก็ happy ดีก็ทำงานเจอคนเยอะแยะ
เออ
ใช่มีเวลาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ happy
เรื่องหัวใจ
กับหัวใจกับเรื่องราวที่
ดูเงียบๆช่วงนี้
เก็บไว้ถามรอบหน้าไหมล่ะ
ผ่านมา
เดี๋ยวพวกพี่เบื่อไง
ไม่
เดี๋ยวแบบพอตอบปุ๊บงานหน้าก็ไม่เจอกันแล้ว
จำหน้าพวกพี่ไว้จำหน้าพวกพี่ไว้
แบบ กลัวแบบเดี๋ยวไม่มาอย่างเงี้ยแล้วเหงา
นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึงหลายคนก็อยากรู้ว่ามันดูเงียบๆไปช่วงนี้
อยากรู้เกิดอะไรขึ้นเออ
มันเงียบหายไปนาน
ก็ตามอัตภาพอ่ะก็
ยังไงล่ะ
ลดสถานะแล้วเหรอ
เราก็ว่างแบบของเราเนี่ยแหละ
งั้นโสดแล้วสิถ้าอย่างนั้นน่ะโสดแล้วเหรอพีช
โสดแล้วเหรอ
ไม่รู้คิดเอาเอง
ถ้าพี่คิดบอกโสดนะ
ไม่บอก แล้วแต่
น้องพีชแต่ก่อนหน้านี้มันก็ยังดูหวานๆแล้วมันเกิดอะไรยังไงหลายคนเป็นห่วงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นลูก
โอ้ยอันนี้เก็บไว้รอบหน้าดีกว่า
เอา
พี่กั๊กอ่ะ
กักดิ
เออ
พี่ก็
ผมแบบกลัวว่าพี่แบบไม่ตามไป
บ่อยนะ
ตาม
เจอ
ว่างมานานหรือยังพี
ทำ ว่างมานานได้ยัง
แบบ hurt ไหมหรือว่าไงไหม
ก็ต้องมีแหละครับผมว่าคนเรามันก็มีความรักเวลามันไม่สมหวังมันก็รู้สึกอะ
อืม
ถ้าไม่เสียใจก็ไม่ใช่มนุษย์อะผมว่า
อ่า
แล้วอย่างนี้มันทำให้เรา
ไม่จะผมว่าเราไม่จำเป็นต้องทำลายร่างกายตัวเองก็ได้มั้งอะนึกออกปะคือเราก็แบบก็ดูแลตัวเองนั่นแหละ
อ่า
แต่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็โอเคนะ
ช่วงที่ไปเที่ยวนี่ก็ไปพักใจใช่ไหมพีช
ว่าผมไปทำงานด้วยครับ
ออกไปทำงานด้วย <laughs>
<laughs> เขาให้บินไปทำงานก็ไปครับ
พี่นึกว่าเป็นช่วงพักใจด้วย
เฮ้ยไม่จำเป็นผมว่าเราก็ดูแลตัวเองได้ดีเราก็ผ่านมาเยอะแล้วแหละ
เออเออ
น้องพีชว่างมานานหรือยัง
ว่างมานานหรือยัง
หัวใจนะ
หัวใจนะหัวใจ
มันก็ไม่เรียกว่านานมั้งไม่รู้อ่ะผมว่าแต่ เออ สักพักหนึ่งอ่ะ
เออ
ครับประมาณครึ่งปี
แต่มันไม่ได้ทำให้เรากลัวเรื่องความรักใช่ไหมพอเราแบบว่าจะไม่ได้สมหวังตามที่เราคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมว่าผมไม่สมหวังมาหลายรอบมากแล้วนะ
โอ้
ผ่านมาหลายภาคหลายตอนเหลือเกินแล้วก็ยัง
เออ เออ
เราก็ยังไปต่อเราก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ว่ามันก็คงมีอะไรที่มันดีๆจากความรักมาแหละ
เออ
อย่างนี้เปิดใจแล้วหรือยัง
เออ